ผมเคยเจอหัวหน้าที่ผมไปคุยแล้วเขารำคาญ ตั้งแต่ผมสมัยผมทำงาน ผมเอาปัญหาเอาประเด็นเนี่ยไปคุยแกรำคาญใส่ผมทั้งนั้นนะมันเลยเรียนทำให้ผมเรียนรู้ไงว่า เป็นหัวหน้านะ ต่อให้รำคาญแค่ไหนนะเก็บไว้ในใจ อย่าได้แสดงออกเพราะว่าครั้งเดียวที่คุณแสดงออกว่าคุณรำคาญนะ ลูกน้องจะไม่กลับมาหาคุณอีกเลย
ทุกเรื่องเครียดในออฟฟิศ เราจะเอามาคุยกันให้เป็นเรื่องเล่นๆ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Office ติด Talk กับผมโทมัสพิเชยงภักดีแล้วก็คุณแอมชัยวัฒนพงศ์นะครับ Certified Coach ด้าน Communication เรามาต่อจาก EP ที่แล้วเรื่องของการทำงานจน Overload จน OT กระเจิงแล้วก็ยังทำงานไม่ทันทิ้งท้ายคำถาม EP ที่แล้วไว้ว่ายังไงนะคุณแอม
อันนี้ไม่ใช่โค้ชแอมแล้วนะคะ อันนี้เป็นแบบเป็นพนักงานที่ทำงาน OT เหนื่อยมา2เดือนแล้วพี่โทมัส
อืม อืม
คือทุกวันงานมันไม่เสร็จแอมตื่นมากับความที่งานไม่เสร็จ
อืม
นอนอยู่ดึกงานก็ยังไม่เสร็จตื่นวนอย่างเงี้ยมาแอมคิดว่าแอมกำลังจะไม่ไหว
อืม อ่าฮะ แล้วมาถามผม
อยากแบบแอมอยากหาทางแก้เรื่องนี้แอมก็ไม่รู้ว่าจะต้องไปบอกใครค่ะ
บอกหัวหน้าก็ไม่รู้จะช่วยยังไงใช่ไหมเลย มาหา
ถ้าบอกเขาเขาจะมองว่าแอม ไม่มีความสามารถพอในการทำงานนี้ไหมคะ
อันนี้ถ้ามีคนมาพูดอย่างนี้ผมซึ่งก็มีนะต้องบอกว่าเอ้ยอันนี้เราดีใจที่น้องกล้าน็อกดอผู้บริหารระดับสูงแปลว่าทัศนคตินี้ต้องใช้ได้ระดับหนึ่งเลยแต่ก็ไม่ได้แปลว่าสนับสนุนหรือถูกทั้งหมดนะการที่เขามาพูดเนี่ยบางครั้งเขาอาจจะคิดว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันถูกทั้งหมดแหละอันนี้เราต้องมองหลายด้านมองให้ครบด้านแล้วก็ เลือกวิธีในการจะสื่อสารกับเขา คืออย่างแรกเวลาที่ผมเห็นปัญหาแบบนี้ซึ่งเคยเจอนะครับน้องที่เป็นแบบนี้ แล้วก็มาคุยเนี่ยอย่างแรกที่ผมถือว่าเป็นกลยุทธ์ขององค์กรเลยตอนช่วงที่เติบโตคือสิ่งที่ผมเรียกว่า cross functional cross functional คือการทำงานระหว่างแผนก
ค่ะ
ส่วนใหญ่เวลาปัญหาที่เจอคุณแอม ปัญหาที่เกิดขึ้นในแผนกเองเนี่ยมักจะเป็นปัญหาที่เป็นอีเวนท์ที่เกิดขึ้นระยะสั้นๆชั่วคราวเพราะว่าเขาสามารถจัดการด้วยตัวเองได้เช่นเขาใช้ระบบนี้แล้วระบบมันมีปัญหาถ้ามันอยู่แค่แผนกเขาอย่างเดียวไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับใครนะเขาสามารถที่จะโทรไปถามคนที่จัดการระบบแล้วมันไม่กี่วันมันก็จัดการเสร็จโดยก็มาขออนุมัติผู้บริหารใช้งบอะไรก็ว่ากันไป แต่ปัญหาที่เป็นอีเวนท์ที่เกิดขึ้นและมักจะยาวนานและ repeat ซ้ำๆคือปัญหาที่เกิดขึ้นและเป็น cross functional คือแผนกนี้ต้องทำงานกับแผนกนี้ในฟังก์ชันงานนี้ แล้วถ้าแผนกนี้แก้แต่อีกแผนกไม่แก้ยังไงไอ้ปัญหาเนี้ยก็ไม่มีทางจบ
อืม
ส่วนใหญ่ไอ้งานที่เป็นงาน overload ของน้องมักจะเกิดขึ้นกับไอ้ปัญหาที่เป็น cross functional และบางครั้งไม่ได้ cross กันแค่2แผนกบางครั้งมันไอ้ supply chain ของงานฟังก์ชันเนี้ย 3-4 แผนกที่ต้อง cross ผมจะไล่ process อันนี้ก่อนผมเชื่อว่าคือในมุมมองผมนะผมเชื่อว่าทุกคนไม่มีใครเป็นคนโง่ ไม่มีใครเป็นคนไม่ฉลาด อยู่ประเด็นอยู่ที่ว่าเขารู้หรือไม่รู้คนเราเนี่ยถ้ามันรู้บางทีกดคลิก ทีเดียวปั๊บมันวิ่งได้เลยแต่คนที่ไม่รู้เนี่ยวิ่งวนๆอยู่แบบเดิมเนี่ยวันหนึ่งมันก็เหนื่อยก็หมดแรง วิธีการผมก็จะ จี้ไปที่เรื่อง cross functional และก็เอางานฟังก์ชันนั่นแหละก็จะถามว่าไอ้งานนี้มันเกี่ยวกับใครบ้าง
อ่าโอเค
แล้วผมจะไม่ให้น้องนี้ไปปะทะนะผมจะเรียกหัวหน้าแผนกมาคุยกันว่าไอ้งานฟังก์ชันนี้พอดีน้องคนนี้เขามีปัญหามีประเด็น brainstorm กันหน่อยสิ brainstorm ผมคือให้เถียงกันเลย <laughs> เพราะว่างานเนี่ยต้องบอกว่าพอมันเป็นงาน cross functional เนี่ยแผนกหนึ่ง เลือกที่จะทำหรือไม่ทำอะไรมันจะมีผลกระทบกับอีกแผนกหนึ่งเสมอสมมุติว่าผมบอกว่างานนี้เยอะไปไม่ทำแผนกเขาอาจจะโอเคน้องคนที่ทำงานอาจจะปัญหาเขาจบแต่ปัญหาไปงอกอีกแผนกแทน
ค่ะ
เอกสารมาไม่ครบหรือว่าระบบ ที่จะต้องส่งข้อมูลอะไรมาแล้วมันมาไม่ครบหรือมาแล้วทำให้เขาทำงานต่อไม่ได้เขาจะต้องทำงานหนักขึ้นกว่าเดิม ตรงนี้มันต้องมาหาจุดที่เป็นจุดเสมือนตรงกลางจุดร่วม จุดที่สมานฉันท์ตรงกลางว่าถ้าปัญหาแบบนี้แล้วมันเทไปที่แผนกนี้อย่างเดียวเนี่ยทุกแผนกเห็นพ้องต้องกันไหมว่าจริงๆแล้วยังไงก็ต้องเป็นไอ้แผนกนี้ต้องเป็นน้องคนนี้ที่ทำ เราถึงจะมาแก้ปัญหาได้ถูกเพราะว่าจริงๆแล้วเราอาจจะมองเห็นว่าเอ้ยฟังก์ชันนี้ไปแผนกอื่นนะมันไม่เกี่ยวเลยอะ เช่น ผมยกตัวอย่างนะการ รับออเดอร์จากลูกค้า รับออเดอร์จากลูกค้าเนี่ย มันจะต้องส่งออเดอร์ทั้งหมดไปที่คลังภายในก่อน4โมง นี่คือ deadline นี่ที่บริษัทผมยกตัวอย่างฟังก์ชันนี้นะ งั้นแปลว่าอะไรสมมุติถ้ามีลูกค้าคนหนึ่งนะส่งออเดอร์มาตอนบ่าย 3 โมงครึ่งถ้าส่งมาใบเดียวไม่ใช่ปัญหา ส่งมา100ใบแล้วมันมี น้องทำยังไงงาน overload แน่นอน แล้วถ้าอีกถ้าฝ่ายคลังบอกว่าถ้ามาหลัง4โมงฉันไม่ทำให้ฉันจะต้องไปส่งวัน
วันรุ่งขึ้นตกข้ามวัน
อะไรก็ว่ากันไป ใช่แปลว่าไอ้แผนกขายเนี่ยเจอปัญหาแน่นอนแล้ว แต่ถ้าเราไม่สนใจ เราถือว่าน้องต้องทำงานให้ได้น้องคนนี้ก็จะ overload ซ้ำๆๆๆๆนะเพราะฉะนั้นถามว่าไอ้เรื่องนี้แก้ที่ไหนแก้ลูกค้าไม่ได้นะ ลูกค้าให้ออเดอร์มาเนี่ยต้องแทบจะกราบเลย เต็มที่อาจจะโทรไปคุยได้ต่อไปช่วยส่งออเดอร์มาถ้า100ใบช่วยส่งมา10โมงได้ไหมคะคุยได้แต่ไม่มีอะไรการันตี
อืม
ไม่มีอะไรการันตีว่าเขาจะทำตามที่คุณต้องการได้ถูกไหม
แต่สุดท้ายเราก็อยากเราก็รับออเดอร์ไว้ก่อนนั่นแหละ
เราต้องรับอยู่แล้ว <laughs> แทบจะกราบ
<laughs>
มา 3:50 ก็รับครับถูกไหม
ฮะ
แต่เราต้องคุยกันภายในว่า มันจะมีเคสแบบนี้กี่เคส อ่ะนี่คือวิธีแก้เคสนี้คือเคสที่เกิดขึ้นจริงแล้วเราก็แก้ปัญหาได้จริงสุดท้ายถ้ามันมา 3:30 จริงๆ ก็ต้องแจ้งกันล่วงหน้าก่อนว่าวันนี้จะมีลูกค้ารายนี้นะส่งออเดอร์มา late แบบนี้ทีมคลัง ต้องทำงาน overtime ไอ overtime ที่เกิดขึ้นอาจจะขอไม่ให้เป็น OT ขอไม่ให้เป็น OT เพราะอะไรเพราะว่าคุณต้องรอช่วงเวลาไอ้ช่วงที่มันจะมีออเดอร์เข้ามาเนี่ยแปลว่าคุณเป็นช่วงเวลาที่คุณว่างๆซึ่งสุดท้ายมันจะมาเจอกันตรงกลาง โดยที่องค์กรก็ไม่เสียประโยชน์มากเกินไปน้องคนนี้ก็ไม่ได้ต้อง overload มากเกินไปคนที่ต้องรับไปทำงานต่อก็รับไปทำงานต่ออย่างเข้าใจ
อ่ะอันว่า keyword ของเรื่องนี้มันคือ เข้าใจ
อืม
คือเข้าใจในมุมนี้คือแอมว่ามันมาได้จากหลายมุมตะกี้เราลองเรียกว่าเราลอง role play ว่าถ้ามีน้องเข้ามาหาพี่โทมัสเนี่ย
อืม อืม
ก็คือแอมสรุปให้ด้วยนะก็คือพี่โทมัสอ่ะจะวิเคราะห์ว่ามันเกิดขึ้นจากอะไร
อืม ใช่
อาจจะจุดแรกคือไม่ได้คิดว่ามันอาจจะเป็นที่ตัวน้องเขาด้วยซ้ำจุดแรกไม่ได้คิดว่าเป็นที่คนแต่จุดแรกลองไปคิดว่ามันมี
อืม ใช่
process
อืม
กับแผนกอะไรที่เกี่ยวข้องบ้าง
อืม
พอวิเคราะห์ได้เสร็จเนี่ยค่อยมาสื่อสาร ให้ทุกทีมเข้าใจตรงกัน
อืม
คือแอมว่า keyword ของการที่ทั้งองค์กรจะทำงานด้วยกันได้ราบรื่นขึ้นน่ะคือความเข้าใจ
อืม
เข้าใจอีกแบบนึงอ่ะคืออันนี้ยังสมมตินี่กลับมาเป็นน้องคนนั้นแล้ว
อืมอืมอืม
แอมเข้าใจค่ะว่ามันเป็นปัญหาที่อย่างอื่นแต่วันนี้แอมยังต้องทำงานหนักอยู่
อืม โอเค อ๋อ จะให้ผมจัดการเรื่องนี้ยังไงใช่ไหม คือผมก็ต้องพูดกับเขาตามตรงว่าปัญหาเนี่ยไม่ได้เกิดจากการที่มาหาพี่แล้วเนี่ยพี่ดีดนิ้วแล้วจบมันปัญหาให้ได้ อย่างแรกคือพี่ทุกครั้งที่มีคนมาคุยกับผมแบบนี้นะผมจะพยายามพูดเพื่อให้เขามั่นใจในตัวเองก่อนคนส่วนใหญ่ที่มาหาผมเนี่ย คือเริ่มเสียความมั่นใจแล้วไม่มั่นใจองค์กรไม่มั่นใจหัวหน้าไม่มั่นใจตัวเอง
อ่า
ผมจะต้องพยายามโยนความมั่นใจกลับไปก่อนอย่างผมบอกผมไม่เชื่อว่ามันมีคนโง่คนไม่เก่งมันมีแต่คนไม่มีแรงบันดาลใจเท่านั้นมีกับไม่มีแรงบันดาลใจ ถ้ามันมีแรงบันดาลใจเดี๋ยวมันจะกลายเป็นคนเก่งเองถ้าไม่มีแรงบันดาลใจมันจะกลายเป็นคนทำอะไรก็ทำไม่สำเร็จ
ถ้าแบบพี่โทมัสเป็นผู้บริหารแล้ววันนี้หรือพูดในมุมของหัวหน้าคนอื่นๆก็ได้ถ้ามีคนน้องในทีมเดินมาหาเราแล้วบอกว่า
อืม อืม
งานเขาหนักมากๆเลย OT เหนื่อยแล้วใช่
อืมอย่างแรกที่ผมต้องให้ความมั่นใจเขาก่อนคือผมจะต้องรับทราบในสิ่งที่เขามาบอก แล้วก็ต้องให้ความมั่นใจเขาว่าผมจะแก้ปัญหาเรื่องนี้แต่การแก้ไม่ได้แปลว่าคุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการไปนะแต่ผมจะไป investigate ให้คุณในสิ่งที่คุณทำไม่ได้การไป investigate การไปเช็คแผนกอื่นๆเนี่ยอันเนี้ยมันจะเกินสิ่งที่คุณ อาจจะไปทำถ้าไปทำคนอาจจะมองคุณไม่ดีด้วยซ้ำ เราจะเอาเรื่องนี้เป็นเรื่องที่องค์กรต้องมาช่วยกันแก้ปัญหาเพื่อให้เขารู้สึกว่า คือบางคนนะคุณแอมแค่ผู้บริหารรับรู้แล้วบอกว่าจะไปแก้ปัญหาได้เนี่ยกำลังใจมันมาแบบโขแล้วนะ
ใช่คือรู้ว่าเราหันมาแล้วเราเจอใครอ่ะ
บางอย่างเนี่ยอาจ ใช่ คือบางอย่างมันไม่ได้ต้องการว่า
ต้องแก้เดี๋ยวนี้อืม
เอางานออกจากหนูไปครึ่งนึงเพราะผมเชื่อว่าถ้าเราคัดเลือกใครที่เข้ามาทำงานแล้วเขามี attitude ว่างานหนู150มันไม่ใช่ค่ะหนูต้อง100เดียวพอผมคิดว่าคุณไม่เหมาะกับองค์กร แต่ว่าถ้าเขาเอาองค์กรเป็นที่ตั้งอ่ะและตัวเขากังวลว่างานมัน overload มากไปแปลว่าเขากำลังบอกความเสี่ยงขององค์กรแต่เขาสื่อสารอ่ะเขา decode ไม่ได้
อ่าโอเค
เขากำลังพูดความเสี่ยงขององค์กรแต่พูดในแง่มุมของเขา เพราะฉะนั้นถามว่าผมรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้ผมต้องดีใจเพราะมีคนช่วยมองว่าองค์กรกำลังมีความเสี่ยง
เฮ้ยว่าประเด็นนี้ดีมากเลยอะแอมว่านี่เป็น mindset ที่ดีมาก ในการเป็น leader
อืม
ไม่เชิงเรียกว่าเป็นผู้บริหารหรือหัวหน้าด้วยนะแต่ในการเป็น
อืม
leader เพราะว่า พี่โทมัสมองเห็น มุมอื่นๆที่เขาไม่ได้พูด
อืม
แต่เห็นความตั้งใจดีของเขาว่าเขาอยากจะมาบอกอะไรเราอะไรเงี้ย
อืม อืมแต่ผมมองพูดอีกด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งก็มีคนที่ เข้ามาคุย
dark side
แล้วก็คือ เพื่อนๆทำได้แต่ตัวเองอะทำไม่ได้
อืม
แล้วก็ complain ว่าบริษัทนะไม่โอเคอันนี้คือมาคุยกับผม
มี
ก็มีแบบนี้
รับมือยังไงคะ
อันนี้เหรอ ก็จัดหนัก จัดหนักให้จัดหนักให้สำนึก ซึ่งก็จะเกิด reaction ก็จะเกิด2แบบได้แรงบันดาลใจกลับไปว่าเฮ้ย จริงๆแล้วฉันเข้าใจผิดไปเองว่า
แบบเออว่ะเนี่ย
ฉันไปโทษอย่างอื่นหมดไปหมดเลยจริงๆมันอ๋อ
อืมอืม
ทำไมพี่โทมัสไม่บอกอย่างนี้ตั้งแต่แรกครับมีคนพูดแบบนี้ผมบางคนมาไล่แบบ
เออ
process เลยพอผมพูดให้ฟังว่าทำไมเพราะอะไรมันเป็นเหมือนบางครั้งมันเหมือนเขาบอกว่าเหมือนคล้ายๆกับหงายชามที่คว่ำอ่ะ คุณแอมนึกออกไหมบางอย่างมันคว่ำไว้นะฝนตกให้ตายเอาน้ำสาดให้ตายเนี่ยยังไงมันก็รับน้ำไม่ได้
มันแค่ต้องแก้แค่นี้
เอาไปหงายขึ้นมาแค่นี้ที่เหลือรับได้หมดเลยมัน attitude มันแค่นี้แต่บางคนเนี่ยคว่ำอย่างเงี้ยเราจะเอาไปหงายนะมันจับมือเราไว้ด้วยนะอย่างหงายอย่างหงายไม่เอาจะ ถ้าแบบนี้เราก็ต้องจัดหนักจัดหนักเสร็จไอ้ reaction ที่ตามมาก็คือเดี๋ยว HR เดินต้องมาคุย ว่าน้องไปยื่นใบลาออกหรืออะไรอย่างเงี้ย
แบบลา ลาก่อนคือแอมนั่งฟังเรื่องนี้มาทั้งหมดค่ะจริงๆแล้วเวลาที่แอมต้องเข้าไปนั่งฟังปัญหาหรือไปพยายามแก้ให้หลายๆองค์กรหรือว่าบางทีผู้ประกอบการหลายๆที่อ่ะมันมี framework อันนึงค่ะที่อันนี้แนะนำเผื่อคนอื่นจะเอาไปใช้ได้เลยนะก็คือทุกๆเรื่องในการทำงานอ่ะแอมใช้
อืม
framework 3P
อืม
คือเป็น people เป็น product
อ๋อ
เป็น process
นี่ยังดี 3P นะ นึกว่า3ปอ <laughs> 3P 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 ต่อต่อต่อยังไงครับ 3P คืออะไร
3P คือ people product process
ครับผม
เคสเนี้ยเคสถ้าเป็นเคสพี่โทมัสเอง Anitech เนี่ยแอมว่า
อ่าฮะ
product อะโอเค product มันจัดการตัวเองได้อยู่แล้ว
ครับ
แต่ตะเกียที่พี่โทมัสเล่ามา พี่โทมัสกำลังแก้ people
อืม
กับ process
อืม
โดยที่พี่โทมัสเองในฐานะผู้บริหารน่ะมองว่าปัญหามันอาจจะเกิดที่คน แต่ว่าสิ่งแรก reaction แรกคือเราจะไม่จำไปว่าคนนั่นแหละที่เป็นคนผิด
โอเคเราจะไม่อะไรนะรวบลัดตัดความ
ใช่
อืม
คือตั้งแต่ฟังมาพี่โทมัสให้น้ำหนักเรื่อง process
ใช่
มากๆ ในการเข้าไปดูว่าใครเกี่ยวข้องบ้าง ขั้นตอนเป็นยังไง รายละเอียดเป็นยังไง
อืม
แล้ว process เนี้ยมันแข็งแรงพอที่จะกลับมา support people หรือว่าคนของตัวเองไหมคือนั่นแปลว่าจริงๆทุกๆเรื่องอะถ้าไปลองวิเคราะห์ต่อจากนี้ค่ะ
อืม อืม
ทุกปัญหาที่เข้ามา แล้วไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นที่อะไรกันแน่ ลองจิ้มดูสัก P ว่ามันเป็น
อืม
P ไหน เป็นแบบเป็น
อืม
P product ไม่ใช่ละ people หรือเปล่า
อืม
process หรือเปล่า แล้วโดยมากหลายๆองค์กรค่ะ
อืม
เข้ามาคุยกับแอมแล้วบอกว่าเพราะคน
โอเค
เพราะคน
คือมักจะเหมารวมไปเลย
เพราะคนแต่พอแอมมานั่งสัมภาษณ์เขาจริงๆปรากฏว่าเป็นที่
ว่าเป็นเพราะคน
เพราะกระบวนการ
process
ใช่เป็นที่ process
อืมอืม
ขั้นตอนเยอะจนกระทบคนแบบนี้
อืม
แต่ไม่ได้แปลว่าทุกอันจะไม่ได้เป็นปัญหาที่คนนะเป็นปัญหาที่คนก็มีแต่ว่าแอมอะ
อืม
ดีใจที่ถ้ามีพี่โทมัสเป็นหัวหน้าค่ะ
อืม
คืออย่างน้อยรู้ว่าถ้าเราเป็นลูกน้องหันมาหรือเราหันมาพึ่งพาเราจะไม่โดนหมายหัวแบบ
อ๋อแต่ถ้ามาแบบไอ้ประเภทมา
ชามคว่ำ
<laughs> เออชามก็ยับยังไงพี่อย่าหนูจะคว่ำให้แบบนี้
<laughs> ตีชามแตก
<laughs> ซึ่งมัน มีน้องที่เป็นแบบนี้มันก็มี
เออ
ใช่ไหมคือบางที เจเนอเรชันใหม่ๆเนี่ย พกความมั่นใจมาเต็มกระเป๋า
มีแอมว่ามี
อืม อืม
แอมว่าทั้งสองฝั่งอ่ะคือการฟังแต่ว่าถ้าใน EP เนี้ยอันที่แอมส่วนตัวและแอมชอบที่สุดและแอมรู้สึกว่ามันจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนที่กำลังดูอยู่หรือคนที่เป็น
อืม
leader ขึ้นมาด้วย
อืม
ว่าถ้าวันนี้มีน้องมาบ่นว่าเขาทำงานหนัก
อืม อืม
เยอะ ลองคิดดูว่าการที่เขามาพูดอย่างเงี้ยมันจะส่งผลประโยชน์อะไรกับทีมกับองค์กร
ใช่ใช่
บ้าง
บางทีต้องอย่าไป เอามาเป็นอารมณ์ต้องมองภาพองค์กร ให้ได้เนาะว่าสิ่งที่น้องมาพูดเนี่ย
ว่าที่มาพูดอะ ถ้าแก้ได้ มันจะเป็นอย่างนี้
องค์กรได้อะไร
ถ้าแก้ได้ น้องได้อะไร
อืม
ฉันที่เป็นหัวหน้าได้อะไรองค์กรได้อะไรถ้าแก้เรื่องนี้ได้
อืม อืม ผมเคยเจอหัวหน้าที่ผมไปคุยแล้วเขารำคาญ ตั้งแต่ผมสมัยผมทำงาน ผมเอาปัญหาเอาประเด็นเนี่ยไปคุยแกรำคาญใส่ผมทั้งนั้นนะมันเลยเรียนทำให้ผมเรียนรู้ไงว่า เป็นหัวหน้านะ ต่อให้รำคาญแค่ไหนนะเก็บไว้ในใจ อย่าได้แสดงออกเพราะว่าครั้งเดียวที่คุณแสดงออกว่าคุณรำคาญนะ ลูกน้องจะไม่กลับมาหาคุณอีกเลย อันนี้แหละคือสิ่งที่ถ้าเป็นหัวหน้าต้องระวัง
มันคือ psychological safety
อืม
พื้นที่ปลอดภัย
อืม
ในการสื่อสาร
อืม
คือถ้าวันนี้เราในฐานะที่เป็นหัวหน้าแล้วมีน้องเดินมาบอกว่าเขาเหนื่อยมากๆเขาไม่ไหวแล้วจงดีใจไว้เถอะว่าคุณเป็นพื้นที่ปลอดภัยพอที่เขาจะมาพูด
อืมอืม ใช่ใช่ อันนี้จริงมากอันนี้จริงมากนะครับหวังว่าจะได้ความคิดริเริ่มกลับไปลองใช้ดูผมว่าทั้งหมดทั้งมวลที่ฟังนะ จะไม่มีผลอะไรเลยถ้าคุณไม่เอาไปลองใช้
ใช่
นะแล้วใช้เนี่ยก็ผมว่าก็วันนี้อาจจะยังทำได้ไม่เต็มที่ค่อยๆพัฒนา ทักษะไปถามว่าผมที่ผมทำที่ผมเอามาเล่าเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าผมตรัสรู้ <laughs> รู้ว่าต้องทำอย่างนี้แต่แรกผมก็เรียนรู้เหมือนกันเรียนรู้จากการไปเป็นพนักงานไปเจอหัวหน้า ในหลายๆรูปแบบก่อนนะเราก็ได้เรียนรู้ว่าควรจะเป็นแบบไหน
แต่พอทันทีที่มาเป็นหัวหน้าแบบนี้ที่คนเดินเข้ามาแล้วไม่ฟันธงอ่ะ
อืม
ไม่ฟันธงตั้งแต่แรกอ่ะ ถ้าในฐานะที่เป็นหัวหน้ารู้สึกดีกับตัวเองคะแนน1 ถึง 10ให้เท่าไหร่คะ
เอาตามตรงไหมถ้า1 ถึง 10แล้วเวลาเจอเคสแบบนี้นะผมจะให้คะแนนตัวเองสัก6อ่ะเพราะอะไรรู้ไหม ปัญหาที่เกิดขึ้นที่ process ไม่ได้เกิดเพราะพนักงานเปิดเพราะไอ้ผู้บริหารเนี่ยแหละ คือคุณเนี่ย คือไม่สามารถที่จะไปลง detail แก้ปัญหาได้ทัน เพราะฉะนั้นมันตัวคนที่ขัดขวางการเติบโตที่แท้จริงเนี่ยไม่ใช่ตัวพนักงานตัวผู้บริหารเอง
นี่มัน แต่ถ้าเขาเข้าใจว่า คะแนนได้6เต็ม10ยังเหลืออีก4ให้ฉันปรับปรุงได้
อันนี้ต้องอยู่ที่มุมมองน้ำเต็มแก้วหรือยังน้ำมีครึ่งแก้วไหมหรือขาดหายไปครึ่งแก้ว
เออ ใช่ใช่
แต่อย่าเป็นน้ำแก้วน้ำที่คว่ำไว้ <laughs> แล้วใครจะมาหงายบอกไม่พี่มันต้องคว่ำเอาไว้
ส่งพี่โทมัสไปตีชามนั้นให้แตก
<laughs> โอเค ขอบคุณสำหรับ EP นี้นะครับหวังว่าจะได้รับเนื้อหาสาระที่เอาไปพัฒนากันได้มาพบกับผมและคุณแอมใน EP ต่อไปนะครับสวัสดีครับ